ไม่โปรเจกต์คนเดียวอ่ะทุกคนจะเอาน้องที่เหลือไหมหรือว่าจะเอาแค่ไอคนเดียว เพราะว่าโอเคได้ อ่ะโอเคได้
เดี๋ยวพ่อจะไปปาร์ตี้นะ
ได้
ไปด้วยไหมคะ
อ่ะไอรินเป็นไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ
ฟังแล้ว
จะบอกว่าแบบดีใจมากๆตื่นเต้นมากคือหยุดน้ำตาไม่ได้เลยค่ะ
อ่ะ
ก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อกบพ่อคิมมากๆที่ให้โอกาสไอรินอีกครั้งหนึ่งค่ะ
การมาครั้งนี้เราคาดหวังขนาดไหนนะดี ที่
กลับมาครั้งนี้คือคาดหวังว่ามงใหญ่มิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็ไปเก็บตัวที่อินเดียค่ะไอรินเตรียมไปนามัสเต
เออ
อ่ะย้อนกลับถึงเพลงที่จับมือกับน้ำอิงหน่อย
เรารู้สึกยังไงบ้าง
มีการพูดคุยอะไรกันบ้าง
อ่าตอนรู้ว่าจับมือกับน้ำอิงอะค่ะ ก็อุ๊ย น้ำอิงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าต้องบอกตรงว่าน้ำอิงก็เป็นเด็กที่เก่งมากๆ แล้วอิงก็ชอบน้ำอิงมากๆค่ะ ก็ตอนจับมือกันเคยไปดู story น้ำอิงบอกว่าห้ามจับอย่างนี้ ไม่งั้นอาจจะมีคนอ่านมงอาจเคลื่อนได้ ก็เลยขอจับแบบนี้แทนนะ แล้วก็บอกว่าถ้าน้ำอิงได้ไปทำให้เต็มที่นะ พี่ฝากด้วย ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพอผลมันออกมาเป็นเราณ moment ตรงนั้นคิดอะไรยังไงบ้าง
มันยังไงบ้าง
โห ช็อกค่ะ ดีใจมาก เพราะว่าไอรินอยากมงมิสแกรนด์ภูเก็ตมากๆ แล้วก็เคยไอรินทำเต็มที่ทุกวันด้วยค่ะ แล้วก็ มีแอบคิดว่าจะใช่เราไหมน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็วันนี้ก็พยายามทำเต็มที่เต็มร้อยค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ
เราจะมีความลับ
ดราม่า
ดราม่าไหมลูก
พร้อมค่ะ จริงๆปีที่แล้วก็มีดราม่าค่ะ ก็รับได้ค่ะ จริงๆก็พร้อมรับดราม่าค่ะ แล้วก็แม่ๆคนไหนอยากแนะนำอะไรก็แนะนำได้เลยค่ะ พร้อมปรับอยู่แล้วค่ะ
เราจะเอาอะไร
ก็มีกระแส feedback มาเลยว่าแบบไม่ต้องของคุ้มกว่าอะไรแบบเนี้ย
อ๋อค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันอาจจะมีคนที่เห็นต่างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็อันนี้ก็จะมีแฟนคลับที่เขาเข้าใจแล้วก็รู้ว่าไอรินทำเต็มที่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาความสามารถของไอรินไปโชว์บนเวทีใหญ่ให้เขายอมรับในศักยภาพในตัวเราได้ค่ะ
เราจะทำยังไงให้ทุกคนยอมรับเราได้กับ เขาเรียกอะไรนะเหมือนบทบาทใหม่ความความใหม่ของเราอ่ะเพราะหลายคนตอนนี้คือรู้อยู่แล้วแหละว่าไอริน
ภาพจากเรา
ค่ะ
เป็นคนเดินดี
ที่
หุ่นดี performance ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จะทำยังไงให้แบบใหม่ๆมาเสิร์ฟแฟนนางงามบ้าง
มันจะมีอะไรใหม่ๆไหม
ถ้าเห็นได้ชัดเลยคือความเป็น beauty queen อันนี้ไม่ต้องแก้ไขอะไรอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอันนี้จะเพิ่มของความเข้าถึงง่าย
อ่า
แล้วก็ entertain มากขึ้น สนุกมากขึ้น joy มากขึ้น แบบ chill มากขึ้น ใช่ค่ะ จะเพิ่มตรงนี้เข้าไปเยอะๆเลยค่ะแล้วก็จะพยายามไลฟ์สดบ่อยๆด้วย
เพราะว่าหลายคนก็ หลายคนก็มองว่าเราเหมือน
beauty queen ใช่ไหมคะเข้าใจได้ค่ะ
beauty queen คนแฟนคลับจะเข้าถึงยากหรือพี่ๆจะเข้าถึงยากเราจะแก้ปัญหาแบบนี้ได้ยังไง
เข้าเข้ามาคุยได้เลยค่ะ <laughs> เข้ามาคุยได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ก็เข้ามาคุยได้เลยค่ะ ก็อันนี้ก็จะพยายามปรับตรงนี้นะคะ แต่ว่านี่ก็พอเข้าใจได้ค่ะ เพราะว่ามีคนทักเยอะมากว่าอุ้ยน้องดูแบบ ดูดูสูงจังอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าเข้าถึงแต่นี่เป็นคนกันเองมากนะคะพูดคุยได้ปกติเลยค่ะใช่
กลับมามีปีนี้ก็กดดันไหมเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ทำไม่ดี
ทำไว้ดี
ทำได้ดี
แล้ว
กดดันค่ะ เพราะว่าเอ่อแบบ
มองใหญ่
ออกจาก top สิบมาเลยค่ะ เพื่อมาประกวดใหม่เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วค่ะว่า การที่มาประกวดอีกรอบนึงเนี่ยมันจะมีผิดหวัง แล้วก็มีสมหวังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ทำเต็มที่อย่างที่บอกค่ะใช่
ปีนี้คาดหวังรับตำแหน่ง
มงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะใช่คาดหวังว่ามงมิสแกรนด์ไทยแลนด์เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไอรินเข้า top สิบไปแล้ว แต่อาจจะพลาดที่อย่างอย่างที่บอกเรื่องของการตอบคำถามค่ะปีนี้ก็จะแก้จุดบกพร่องตรงนั้นทำให้เต็มที่ที่สุดในทุกด้านที่บอสมี challenge ร้องเพลงเต้นแสดงละครไลฟ์ขายของเป็นหลักค่ะก็ต้องมีครบสี่ บี นี่ก็จะพยายามเติมให้เต็มที่สุดแต่หนูเชื่อมั่นว่าทีมภูเก็ตนะคะ ปั้นไอรินไปได้ไกลแน่นอน แล้วก็ตัวไอรินเองที่พร้อมทำงานด้วยค่ะ
เรากังวลในเรื่องของ business
ตอนนี้ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ เพราะว่าเอ่อไอรินประกวดแกรนด์มาแล้ว แล้วเรารู้ว่าควรทำยังไงให้แฟนคลับรักเรา แล้วตอนนี้แฟนคลับก็มากขึ้นกดตะกร้ามากขึ้นตัวที่ไอรินไม่ต้องขอเลยแฟนคลับก็รู้ว่าอุ้ยต่อไปเนี่ยมี challenge หน้าที่ของเขาคืออะไรค่ะแฟนคลับก็ support เต็มที่ค่ะ
อย่างช่วงห้องดำ
เข้า ห้องดำก็พี่กบพี่คิมก็เอ่อบอกว่าอยากให้ดีนาเข้าถึงง่าย ปิดรอยรั่วยังไงเกี่ยวกับการตอบคำถามจะปิดรอยรั่วยังไงนี่ก็บอกกับพ่อกบก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูทำให้ดูค่ะ
แล้วผลออกมาเป็นยังไง
เพราะหลายคนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วแบบเขาอยากเห็นไอรินภูเก็ต เอ็ม จี อะไรเงี้ยเพราะดูเราน่าจะเหมาะกับตรงนั้นมากกว่า
อ๋อ เข้าใจค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ไอดินประกวดมิสแกรนด์มา หก ปีอะค่ะ เราเราชอบบริบทมิสแกรนด์เราชอบจริตของมิสแกรนด์เราชอบ หนูหนูคิดว่ามิสแกรนด์สามารถสร้างมูลค่าให้ไอดินได้มากค่ะ แล้วก็ไอดินชอบบริบทชอบจริตด้วยค่ะก็เลยเลือกมิสแกรนด์แต่ว่าเข้าใจได้ค่ะ ก็สามารถทำแบบเออทำ queen ให้มัน match กับมิสแกรนด์ได้ค่ะ
เพราะอย่างตอนนี้เหมือนแฟนนางงามก็เริ่มโทรว่ามันน่าจะเป็นเอ็ม
เสียงดัง
จี ที่แบบว่ามีสิทธิ์กับต่อหนิงปฐมาอย่างเงี้ยเราพอเราพอเราเห็นเนี้ยเรามีเกณฑ์อะไรที่แบบเออ
ไปสู้เขา
อ๋อค่ะ จริงๆแล้วหนูก็มีข้อแข็งอยู่แล้วความเป็น beauty queen ความเป็น international นะคะ แต่หนูอาจจะต้องเพิ่มการร้องเพลงเข้าไป ซึ่งการร้องเพลงอันนี้ไม่ได้แย่อันนี้มั่นใจว่าดินฝึกได้อีกค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเรียนรู้ข้อดีของเขามา แล้วก็นำมาปรับใช้กับตัวเองค่ะ
ไม่เห็นผลงาน
อะไรนะคะ
ได้เห็นผลงานของหนิง
ได้ เป็นผลงาน
ติดตามค่ะ ติดตามค่ะ รู้จักค่ะ เพราะว่าพี่หนิงเคยให้ดินยืมชุดค่ะ
อ่า
ใช่ยืมชุดตอนเอ่อแกนบอยค่ะ ก็เจอกันปีนี้นะคะพี่หนิง
สู้ได้ไหมสู้ได้ไหม
สู้ได้ค่ะ ทีมภูเก็ตไม่ไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ เราทำเต็มที่เราเชื่อมั่นศักยภาพของเรา
เราเข้า อีกสองเดือนเราเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็คือเตรียมความพร้อมทุกอย่างเลยออกกำลังกายค่ะ แล้วก็พยายามให้ตัวเองไม่ป่วย แล้วก็เตรียมความพร้อมด้านของการแต่งหน้าความ entertain ความ friendly เข้าไปค่ะใช่ค่ะเพราะว่าไอรินเชื่อว่าเวลาไอรินเข้าไปเนี่ยบอสเขาเคยทำงานกับไอรินแล้ว แล้วบอสก็คงอยากเห็นความแปลกใหม่มากขึ้นค่ะไอรินก็จะเข้าเหนือตรงนั้นด้วย
เข้าเข้าไปทำ
ค่ะ
ฝากไปทำ
ฝากด้อมใช่ไหมคะ อ่าค่ะก็สวัสดีนะคะแม่แม่ไอรินนะคะมิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบหก ค่ะ ไอรินฝาก beauty queen คนนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจแม่แม่ทุกคนด้วยนะคะแม่แม่อยากแนะนำอะไรนะคะ มาแนะนำในด้อมได้เลย เราเป็นครอบครัวหนึ่งเดียวกันนะคะแม่แม่ถ้าแม่แม่คนไหนรักภูเก็ตนะคะ อยากเห็นไอรินนะคะ ไปถึงมงทองใหญ่นะคะ อยากเห็น beauty queen ไปเดินวัน international อย่าลืมเข้าด้อมมาพูดคุยกันนะคะแม่แม่อย่าลืมมา support นะ
อ่ะสุดท้ายอย่างเป็นทางการเลยลูกกับตำแหน่งมิสแกรนด์ภูเก็ตสองพันยี่สิบหก
ได้ค่ะแนะนำตัวใช่ไหมคะ ค่ะ
เสียงดังเลยนะ
ไอริณ ไอริณ นาคสุข มิสแกรนด์ภูเก็ต
เอาไม่ออกไหมเอาไม่ออก ไม่ออก
เดี๋ยวขอ